รู้แล้วแม่
อยู่ข้างบนเหรอถ้ำ Help me เหรอ เบรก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 ให้พี่ช่วยจับหน่อยอะ
ส่วนถ้ำนี้นะคะเป็นถ้ำนี้นะคะเป็นถ้ำที่หกค่ะถ้ำอ่างหินจระเข้ค่ะ เคยมีจระเข้นอนอยู่ในอ่างนี้ค่ะ แต่ถูกลักลอบขโมยไปค่ะ ไม่ทราบสาเหตุเลยเป็นแก่ประกายเพชรแบบนี้ค่ะ ถ้ำนี้นะคะเป็นถ้ำที่เจ็ดค่ะถ้ำพ่อปู่ฤาษีค่ะ เคยมีพ่อปู่ฤาษีเจ็ดตนมานั่งทำสมาธิและกรรมฐานค่ะ แต่ตอนนี้ได้มรณภาพไปหมดแล้วค่ะ ทางวัดได้เอารูปปั้นของท่านมาเป็นตัวแทนค่ะ เป็นถ้ำที่แปดค่ะถ้ำเทพนิมิตค่ะ เคยมีคนเราฝันถึงพระองค์นี้มาค่ะได้สร้างพระองค์นี้มาให้พวกเรากราบสักการะบูชานะคะการมันน้อยค่ะ เข้าไปได้แค่สองสามคนเท่านั้นค่ะ ขึ้นไปถึงห้องสุดท้ายค่ะ
อืม